ความรักไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งไล่ตาม และไม่ใช่รางวัลที่ต้องทำดีเพื่อให้ได้มา แต่มันคือสิ่งที่สั่นสะเทือนจากพลังงานภายในของเรา หากเรายังไม่รักตัวเอง หากเรายังมองไม่เห็นคุณค่าในใจของเราเอง คนที่เดินเข้ามาก็มักจะสะท้อนภาพเดิม ภาพของความขาด ภาพของความหวังจากภายนอกที่ไม่มีวันเติมเต็ม แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มหันกลับมา เริ่มฟังเสียงภายในของตัวเอง เริ่มเอ่ยกับหัวใจว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอนะไม่หนีไปไหนอีกแล้ว เมื่อนั้นจักรวาลจะเปลี่ยนการสั่นสะเทือน จะเริ่มตอบสนองคุณในแบบใหม่ คุณจะไม่ดึงดูดความรักที่มาเพราะความเหงา แต่คุณจะดึงดูดความรักที่เกิดจากพลังที่เต็มเปี่ยมของจิตวิญญาณ รักตัวเองไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว แต่คือการหยุดทำร้ายตัวเอง หยุดยอมแพ้ต่อคำพูดของใคร หยุดเงียบเวลาใจคุณกำลังร้องไห้ มันคือการลุกขึ้นมากอดตัวเองในวันที่โลกทั้งใบหันหลังให้ แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรเลย ฉันยังอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ พอคุณเริ่มซื่อตรงกับตัวเองมากขึ้น กล้าร้องไห้ในวันที่เจ็บจริง กล้าหัวเราะในวันที่มีความสุขโดยไม่รู้สึกผิด จักรวาลจะเริ่มสื่อสารกับคุณชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่าง คนบางคน โอกาสบางโอกาส เริ่มเข้ามาแบบไม่มีเหตุผล เพราะพลังงานของคุณมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วจู่ๆคนที่ใช่จะเดินเข้ามา ในวันที่คุณไม่ได้แต่งตัวดีที่สุด ในวันที่คุณไม่ได้เตรียมใจไว้เลย แต่คุณกลับรู้สึกปลอดภัยที่สุดในสายตาเขา ราวกับเขารับรู้ได้ถึงความลึกในจิตใจคุณ เขาไม่พยายามครอบครองคุณ เขาไม่ทำให้คุณรู้สึกน้อยกว่า เขาแค่ อยู่ อยู่ด้วยความเข้าใจ อยู่ด้วยพลังที่สอดคล้องกัน เหมือนวิญญาณที่เดินทางมานานแล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และทั้งหมดนี้มันเกิดจากจุดเริ่มต้นเดียวการกลับมารักตัวเอง กลับมาเติมเต็มความรักที่ไม่เคยได้รับจากใคร ด้วยมือของเราเอง ด้วยยอคำพูดดีๆที่มอบให้ตัวเองทุกวัน ด้วยการเลือกที่จะไม่อดทนกับสิ่งที่ทำร้ายจิตใจ และด้วยการยอมรับว่าเราก็มีค่า โดยไม่ต้องให้ใครมายืนยัน คนที่ใช่ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณเลิกเจ็บ แต่เป็นคนที่มาหลังจากที่คุณเยียวยาตัวเองจนไม่ต้องการใครมาเยียวยาอีกต่อไป เขาเข้ามาเพราะเขาเห็น ไม่ใช่แค่เห็นภายนอก แต่เห็นความงดงามภายในที่คุณสร้างขึ้นมาเอง และเพราะคุณรักตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง เขาจึงสามารถรักคุณได้อย่างลึกซึ้งเช่นกัน อย่าลืมนะ จงให้สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองก่อน เพราะคุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ และเมื่อคุณเริ่มให้รักแท้กับตัวเองได้ โลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาเสมอ และเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะไม่รู้สึกขาด ไม่รู้สึกต้องรีบหาใครมาช่วยเยียวยา คุณจะอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องหลอกตัวเองอีกต่อไป คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า ความเงียบกลายเป็นสิ่งสวยงาม ความสงบกลายเป็นความอบอุ่นที่หัวใจโหยหา และทุกวัน คุณจะค่อยๆรู้สึกว่า ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ในมือใคร แต่มันอยู่ที่ใจคุณเอง คุณจะไม่รีบให้ใครเข้ามา ไม่รีบเปิดประตูหัวใจ เพราะคุณรู้ดีว่า คนที่เหมาะสม เขาจะไม่จากคุณไปไหน เขาจะค่อยๆเดินเข้ามา พร้อมกับจิตวิญญาณที่เป็นมิตร ไม่เร่งรีบ ไม่บีบบังคับ ไม่หลอกใช้ ความรักครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งไหนๆ เพราะมันไม่ใช่ความรักที่มาจากการขอร้อง หรือความกลัวที่จะสูญเสีย แต่มันคือความรักที่เกิดจากความเข้าใจ ความมั่นคง และพลังงานที่ตรงกัน และคุณจะรู้ทันทีว่าทำไมมันถึงต้องใช้เวลา ทำไมจักรวาลถึงต้องให้คุณผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวด เหงา และสับสน ก็เพราะจักรวาลไม่ต้องการส่งใครมาแทนที่ แต่ต้องการส่งใครสักคนมา เติมเต็มกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เพราะคุณไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของอะไรทั้งนั้น คุณคือคนที่เต็มแล้ว และเขาก็จะเต็มแล้วเช่นกัน ความสัมพันธ์แบบนี้จะไม่ทำให้คุณเหนื่อย ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องทนกับอะไรที่ไม่สอดคล้องกับหัวใจ คุณจะได้อยู่กับใครสักคนที่ไม่ต้องแสร้งเป็นใคร และคุณก็จะไม่ต้องซ่อนความรู้สึกอีกต่อไป เขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็น พร้อมรอยแผล พร้อมเรื่องราว พร้อมความเงียบที่คุณเรียนรู้จะอยู่กับมันมานาน และเขาจะไม่กลัวสิ่งเหล่านั้น เพราะเขาเองก็เคยเดินผ่านความเงียบแบบเดียวกับคุณมาแล้ว คุณทั้งสองคนจะไม่ต้องสอนกันว่าความรักคืออะไร เพราะความรักนั้นจะพูดด้วยพลังของมันเอง ผ่านสายตา ผ่านพลังที่สื่อถึงกันโดยไม่ต้องอธิบาย และในวันนั้น วันที่คุณหันไปมองเขา แล้วรู้สึกสงบโดยไม่มีคำพูด คุณจะเข้าใจทันทีว่า นี่แหละคนที่จักรวาลส่งมาให้ ในวันที่คุณไม่ต้องร้องขออีกต่อไป ในวันหนึ่ง วันที่คุณหยุดคาดหวังให้ใครมารับผิดชอบความสุขของคุณ หยุดฝากความฝันไว้ในมือของคนอื่น หยุดทำร้ายตัวเองด้วยความคิดว่า ฉันยังไม่ดีพอ นั่นแหละ คือวันที่พลังงานในตัวคุณเริ่มเปลี่ยน จักรวาลเริ่มขยับ สั่นสะเทือนตามคลื่นใหม่ที่คุณส่งออกไป มันไม่ใช่คลื่นของความว่างเปล่า แต่มันคือคลื่นของคนที่เต็มแล้ว มั่นคงแล้ว เข้าใจตัวเองแล้ว และเมื่อคุณส่งพลังแบบนี้ออกไป สิ่งที่คุณดึงดูดย่อมไม่เหมือนเดิม คุณจะไม่ดึงดูดความรักที่มาแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ต้องทนฝืนเพื่อรักษาไว้ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขายอมรับ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว คนที่ใช่จะไม่กลัวในสิ่งที่คุณเคยผ่านมา เขาจะไม่ถอยหนีจากความจริงในหัวใจคุณ เขาจะไม่เอาอดีตของคุณมาเป็นอาวุธทำร้ายคุณ เขาแค่ยิ้ม แล้วยอมรับมันทั้งหมดเหมือนเป็นของขวัญ คุณจะไม่รู้สึกเหมือนต้องแข่งขัน ไม่รู้สึกว่าคุณต้องเก่งกว่านี้ ดูดีขึ้นกว่านี้ หรือสำเร็จมากกว่านี้เพื่อให้ใครสักคนเห็นค่า เพราะเขาเห็นคุณตั้งแต่ยังไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเลย และเขาจะอยู่ไม่ใช่เพราะคุณต้องร้องขอ แต่เพราะเขาเลือกที่จะอยู่ อยู่โดยไม่ลังเล อยู่โดยไม่มีเงื่อนไข อยู่เพราะหัวใจเขาก็สั่นสะเทือนในคลื่นเดียวกับคุณ และคุณจะเริ่มเข้าใจว่าที่ผ่านมา ทุกน้ำตา ทุกความผิดหวัง ทุกครั้งที่คุณคิดว่าฉันไม่คู่ควร มันคือบทเรียนที่จักรวาลออกแบบไว้ให้คุณได้เรียนรู้วิธี รักตัวเอง และเมื่อคุณรักตัวเองเป็น คุณจะไม่ร้องไห้เพราะความรักอีกต่อไป แต่คุณจะร้องไห้เพราะความรักมันอบอุ่นเกินกว่าที่จะบรรยาย มันสงบเกินกว่าจะเรียกร้อง และมันบริสุทธิ์เกินกว่าจะต้องพิสูจน์ นี่คือพลังของคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง จักรวาลไม่ได้มอบคนที่ใช่ให้ใครง่ายๆ แต่จะมอบให้กับคนที่ผ่านการเดินทางภายใน เพราะเมื่อคุณพบเขา คุณจะรู้ว่าการรอคอยทั้งหมด การอดทนทั้งหมด มันคุ้มค่ากับทุกนาทีที่คุณใช้รักตัวเอง เติบโตด้วยตัวเอง และเชื่อในพลังของหัวใจตัวเอง อย่ารอใครมารัก แต่จงเป็นคนที่รักตัวเองจนโลกทั้งใบอยากรักคุณตาม และวันหนึ่ง คนที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม จะเดินเข้ามาเอง พร้อมหัวใจที่ตรงกับคุณอย่างไม่มีข้อแม้ใดๆบนโลกใบนี้ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกการสั่นสะเทือนภายในจิตใจ มันคือพลังที่ส่งสัญญาณออกไปยังโลกภายนอก ไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกแล้วจักรวาลไม่รับรู้ ไม่มีคลื่นไหนที่คุณปล่อยออกไปแล้วไม่ได้สะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้น เมื่อคุณรักตัวเองจริงๆ ดูแลหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองมากกว่าความเห็นจากคนอื่น หยุดลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ เลิกทนอยู่กับสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณบอบช้ำ จักรวาลจะเริ่มจัดระเบียบทุกสิ่งใหม่ คนเก่าๆที่เคยอยู่เพื่อให้บทเรียน จะเริ่มหายไป โอกาสเก่าๆที่ไม่ใช่ของคุณ จะเริ่มหลุดออกจากมือ คุณอาจรู้สึกเหมือนสูญเสีย แต่ความจริงแล้ว คุณกำลังได้พื้นที่ว่างกลับคืนมา พื้นที่สำหรับสิ่งที่แท้จริง พื้นที่สำหรับความรักที่คู่ควรกับหัวใจที่เต็มของคุณ ในช่วงเวลานั้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักไม่เคยอยู่ไกลเลย มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องขอใครให้เมตตา ไม่ใช่ของขวัญจากโชคชะตา แต่มันคือพลังที่คุณปลุกขึ้นมาภายในตัวเอง และเมื่อนั้น มันจะดึงดูดพลังงานที่ตรงกันเข้ามาโดยอัตโนมัติ คนที่ใช่จะไม่เข้ามาในวันที่คุณยังกลัว เขาจะไม่เดินเข้ามาในวันที่คุณยังโทษตัวเอง แต่เขาจะมาในวันที่คุณนิ่งพอที่จะไม่รีบไขว่คว้า มาในวันที่คุณมองตาตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่า ฉันภูมิใจในคนคนนี้ และเขาก็จะเป็นคนที่มองคุณด้วยสายตาเดียวกัน สายตาที่ไม่หวังจะเปลี่ยนแปลงคุณ ไม่ต้องการให้คุณเป็นอะไรนอกจากตัวคุณ เขาจะเข้าใจความเงียบของคุณ ฟังความรู้สึกที่คุณไม่ได้พูด เห็นในสิ่งที่คนทั้งโลกมองข้าม ความรักแบบนี้ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องตื่นเต้น แต่มันลึกซึ้งจนคุณรู้สึกเหมือนกลับบ้าน เป็นบ้านที่ปลอดภัย บ้านที่ไม่ต้องปิดบังหัวใจ บ้านที่คุณไม่ต้องเหนื่อยกับการพิสูจน์คุณค่า เพราะแค่คุณเป็นก็เพียงพอแล้ว และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ต้องการความรักจากใคร มาทำให้ตัวเองสมบูรณ์อีกต่อไป แต่คุณมีความรักให้ตัวเองมากพอ จนไม่กลัวการอยู่คนเดียว ไม่กลัวการรอ ไม่กลัวความเงียบ ไม่กลัวอดีต และเมื่อนั้นคนที่ใช่จะเดินเข้ามา ไม่ใช่เพื่อเติมเต็มช่องว่าง แต่เพื่อเดินเคียงข้างคุณ โดยไม่ต้องถามว่าเขาคือใคร คุณจะรู้สึกได้ ทันที โดยไม่ต้องอธิบาย นี่คือพลังของความรักที่มาจากภายใน เป็นพลังที่เงียบ แต่มั่นคง อ่อนโยน แต่นำทาง เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเกินคำบรรยาย และหากคุณยังไม่เจอเขาในตอนนี้ จงอย่ากลัว เพราะทุกลมหายใจที่คุณใช้รักตัวเองอยู่ในวันนี้ คือพลังที่ค่อยๆดึงดูดเขาให้เข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้นทุกวัน ช้าๆ แต่แน่นอน อย่าหยุดดูแลหัวใจตัวเอง อย่าหยุดซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเอง อย่าหยุดเชื่อในพลังแห่งความรักแท้ เพราะรักแท้ไม่ได้หายาก แค่คุณต้องกลับมารักตัวเองให้เป็นเสียก่อน และเมื่อคุณทำได้ ไม่ต้องตามหาอีกต่อไป เพราะรักแท้จะตามหาคุณเอง และในวันที่คุณหยุดวิ่งตามใคร หยุดขอความรักจากคนที่ไม่เห็นคุณค่า หยุดอ้อนวอนให้ใครเข้าใจความรู้สึกของคุณ มันจะเป็นวันที่คุณเริ่มมองเห็นว่า คนที่คุณเฝ้าตามหา ไม่เคยอยู่ไกลเกินไปเลย เขาอาจอยู่ในเมืองเดียวกับคุณ เดินผ่านคุณในร้านกาแฟ ยืนรอไฟแดงอยู่ข้างๆ หรือแม้แต่เงียบอยู่ในโลกใบเดียวกันนี้ รอจังหวะที่จักรวาลพาให้พลังงานของคุณทั้งสองพร้อมพอดี เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การวิ่งเข้าไปหาทันทีที่เรารู้สึกขาด แต่มันคือการเดินเข้าหากัน ด้วยจังหวะที่ตรงกัน ด้วยความสงบ ด้วยหัวใจที่เต็มแล้วทั้งคู่ เขาอาจไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณเคยฝันไว้ อาจไม่หล่อเหลาเราเทพบุตร ไม่ร่ำรวยล้นฟ้า แต่อยู่ข้างๆแล้วคุณรู้สึกว่า ไม่ต้องแกล้งยิ้มอีกต่อไป ไม่ต้องสวมหน้ากากใดๆ ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูเก่งกว่าที่เป็น และนั่นแหละ คือของจริง ความรักที่ไม่ต้องเสียงดัง แต่กลับชัดเจนที่สุดในใจคุณ ความรักที่ไม่ต้องมีคำสัญญา เพราะการกระทำทุกวันคือคำสัญญาเงียบๆที่มั่นคงกว่าอะไรทั้งหมด คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่ดี ไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มความฝัน แต่มาเพื่อเดินร่วมในความจริง ไม่ได้มาเพื่อเป็นทุกอย่างให้คุณ แต่มาเพื่อเป็นบางอย่างที่มั่นคง ที่หัวใจคุณเฝ้ารอมานาน คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเขาทำให้คุณไม่เหงา แต่เพราะเขาทำให้คุณกล้าที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างมั่นใจ กล้าที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจ และกล้าที่จะเชื่อว่ารักที่ไม่ต้องพยายามฝืน นั้นมีอยู่จริง เพราะคนที่ใช่ ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ไม่ทำให้คุณต้องกลัวว่าจะถูกทิ้ง ไม่ทำให้คุณต้องหลบซ่อนความจริงของตัวเอง แต่เขาจะยอมรับคุณทั้งหมด ทั้งในวันที่คุณเข้มแข็ง และวันที่คุณอ่อนแอ และคุณจะยิ้ม โดยไม่รู้ตัว ในเช้าวันหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า ตัวเองไม่ได้ต้องการอะไรจากโลกนี้มากมายอีกแล้ว เพราะสิ่งที่หัวใจต้องการที่สุด ได้มาถึงแล้วอย่างเงียบๆ ในเวลาที่คุณพร้อมจริงๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือรางวัลจากการรักตัวเอง คือผลลัพธ์จากวันที่คุณเลือกจะไม่ฝืนเดินกับใครผิดคน คือผลจากวันที่คุณไม่ยอมแลกความสุขกับความว่างเปล่าชั่วคราว และจักรวาลเห็นทุกก้าวของคุณ รับรู้ทุกน้ำตา ทุกบทเรียน ทุกการให้อภัยตัวเอง ทุกการเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ดังนั้น หากคุณยังไม่เจอเขาในวันนี้ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกังวล เพราะทุกวินาทีที่คุณใช้กับตัวเองอย่างมีคุณค่า คือวินาทีที่คุณกำลังเดินใกล้เขาเข้าไปเรื่อยๆ คนที่ใช่จะไม่รีบวิ่งเข้ามา เขาจะค่อยๆเดินเข้ามาในความสงบ พร้อมกับใจที่เติบโต เหมือนคุณ และเมื่อเขามาถึง คุณจะรู้เลยทันทีว่า การรอครั้งนี้ไม่สูญเปล่าเลยแม้แต่นิดเดียว